สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Smart Shopping ช็อปง่ายๆราคาเบาๆอยู่กับจอยสจีค่ะ
ช็อปง่ายๆราคาเบาๆ และทิพย์อธิกาค่ะและต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องของการปวดข้อปวดกระดูกขยับนิดขยับหน่อยนะคะมีเสียงกรอบแก๊บพึงระวังไว้เลยค่ะว่านี่คือสัญญาณเตือนแล้วนะคะ
อืม โอ้ หลายคนเนี่ยรู้ถึงสัญญาณเตือนนะพี่ทิพย์แต่ว่ากันนั้นก็เถอะค่ะ
อืม
หลายคนไม่ได้ใส่ใจแล้วก็ปล่อยปละละเลย แต่เอาจริงๆนะคุณผู้ชมค่ะ ยิ่งนานวันเข้าเนี่ย มันสุ่มเสี่ยงต่อการที่เราเนี่ยจะเป็นพวกโรคข้ออักเสบได้เลย
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะอย่างเช่นดาราของเราในวันนี้นะคะที่จะมาแชร์ประสบการณ์กันซึ่งต้องบอกนะคะว่าเขาเนี่ยมีผลงานละครเยอะมากน้องจอย
โอ้โห
และที่สำคัญนะคะเป็นคนหนึ่งที่ชอบออกกำลังกายมากๆแต่ว่ามีปัญหาเรื่องของข้อเรื่องของกระดูก
อืม อุ๊ยจริงเหรอ
ใช่อะอย่ารอช้าค่ะไปพบกันเลยดีกว่านะคะกับพี่ปู
เฮ้ย
กิตติพล เกศมณีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะโอ้โ
โอ
ผม้
ยพี่
ห
ครับ
ปูดูแบบ handsome มากเลยอ่ะพี่ปูอายุเท่าไหร่อ่ะ
เนาะ เคยเห็นแต่ในละครเนาะ
อายุเท่าไหร่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ่าย
หนูว่าสัก50กว่า
กว่านะ
กว่าค่ะ
พี่คิดว่า55
อืมก็เราก็เท่าๆกัน
อืมเก๊ก
อ่าไม่น่าจะเกินนี้เพราะว่าดูแล้วคือแบบดูแข็งแรงดูหนุ่มอยู่เลยอ่ะ
เออ เนาะ ยังดูดี แล้วสรุปแล้วเท่าไหร่คะ
<laughs> ปีนี้61เต็มครับ
ฮะ61เต็ม
ครับผม
เฮ้ยแต่แบบดูดีมากเลย
มันก็ต้อง เนาะดูแลตัวเองนิดนึง
อ๋อมีเคล็ดลับใช่ไหมคะ
เพราะว่าอาชีพการงานของเราก็ต้องพบปะกับผู้คน
อ่า
เยอะ นะครับแล้วก็ต้องใช้
ค่ะ
body ของเราเนี่ยในการทำมาหากินด้วย
อืม อ๋
อ
เป็นนักแสดงเนาะ
อือ่
ม
ไม่หล่อสู้เด็กก็ต้องหล่อสู้ผู้ให่ญ่ด้วยกัน
า ใช
อ่า
ถูกต้อง
แต่ว่าในเรื่องของผลงาน
<laughs> ครับ
ค่ะ
ของพี่ปูเนี่ยก็คือว่าเยอะมากจริง
อืม
อ่าฮะ
ๆค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มีที่ออกอากาศอยู่ก็มีขุมทรัพย์ลำโขงช่อง8นะครับแล้วก็ตราฟ้ามีตะวันช่อง3แล้วก็สูตรรักแซ่บอีหลีช่องวันครับ
อ๋อ อืม อ๋อแสดงว่าตอนนี้ก็คือผลงานการละครของเราก็คือยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องเลย
ค่ะ
ครับผมยังรับแสดงอยู่เรื่อยๆครับ
แต่ว่าอ่ะ แสดงเรื่อยๆเลยนะคะแต่ว่านอกจากผลงานในวงการแล้วเนี่ยเต้นจอยได้ทราบมาว่าพี่ปูเองเป็นคนที่ชื่นชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือการออกกำลังกายใช่ไหมคะ
อ่า ครับอันนี้เป็นความชื่นชอบเพราะว่า อะไรล่ะพอเราเริ่มอายุเยอะขึ้นเราก็อยากจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็มีอายุยืนยาว
อ
นะครับก็เลย
ืม
ผันตัวไป ออกกำลังกาย
อ๋อแล้วออกทีคือออกหนักออกเยอะไหมคะ
ครับ แรกๆเริ่มจากปั่นจักรยานทีละเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับตอนหลังๆเนี่ยเนื่องจากเรารับการแสดงด้วยเราก็ไม่อยากให้ผิวพรรณเราเสีย
ค่ะ อ่าอ่า
อืมค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนมาเข้ายิมเป็นการเล่นเวทแล้วก็ปั่นจักรยานในยิมแทน
อืม ค่ะ โอ้โห ถือว่าดีมากๆเลยเป็นการ
ค่ะ
ครับ
ดูแลตัวเองนะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วอย่างนี้คือเวลาเราออกกำลังกายเรามีปัญหาทางด้านแบบสุขภาพของเราอย่างเช่นปวดตามเนื้อตามตัวตามข้ออะไรอย่างนี้ไหมคะพี่ปู
อืม อืมอืม ค่ะ
เอาจริงๆเลยนะครับทุกคนนะก็อาจจะต้องเจอปัญหานี้เนื่องจากว่าผมเนี่ยก็อายุเยอะแล้วแล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยเราก็คิดว่าเราอะนะยังไหวอยู่ก็
ค่ะ
ออกหนักไปนิดนึงเอ๊ะพอเล่นๆไปมันเริ่มมีอาการ มีเสียงกรอบแกรบตามข้อ
อืม
ตามเข่าเวลาเราเล่นขา
อ๋อ
อ๋อค่ะ
เนี่ยมันต้องใช้การออกกำลังกายเยอะ
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
นะครับก็มีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมันจนบางครั้งนี่มันทำให้เรา
ค่ะ
กังวลอ่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็หนักๆเข้าก็ต้องถึงการต้องพัก
โอ
มันรู้สึก้เจ็บไหมคะในระหว่างที่มันมีเสียงกรอบแกรบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ปู
อ้าว
มันแป๊บแป๊บ
อาอ๋อ
เสียวๆนะครับอาจจะไม่ได้เจ็บอะไรมากแต่ว่ามันไม่ปกติแล้วล่ะ
ค่ะค่ะค่ะ อืมอืม
ค่ะ
จากที่ออกกำลังกายแล้วมันไม่มีอะไรเลย
อืม ค่ะ
อา
พอเราเริ่มหนักขึ้นมากขึ้นเอ๊ะมันเริ่มมี
ค่ะ
เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อายุเราหรือว่าเป็นที่การออกกำลังกายที่ผิดวิธี
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ถึงขนาดต้องพัก
ต้องพักเลยใช่ไหมคะ
โอ้โฮ
พักครับพัก
แล้วบอกได้เลยนะว่าถ้าเกิดคนออกกำลังกายแล้วอยู่ๆมีปัญหาสุขภาพทางด้านแบบเนี้ยแล้ว
อืม อืมอืม
ครับ
อยู่ๆหยุดพักเนี่ยเราจะรู้สึกอึดอัดมากเลยนะ
ใช
ใช่เพราะว่าเวลาเราไปเล่นละคร
่ ค่ะ
บางครั้งมันต้องมีฉากที่
อ๋อมันจะต้องออกแบบ acting นิด
คือพี่นี่ไม่ใช่แนว
บู๊
นึง
ไม
ใช่ไหม่
ใช่แนวนั้นคือแนวของพี่นี่คือตบแล้ว
อะไร
อะไรอย่าง
อ๋อตบจูบ
อ๋อ
เงี้ย
ตบจูบ
มีบทร้ายๆอยู่ <laughs> มีร้ายๆนิดนึง
นะฮะแนวนั้นเพราะว่าเราสูงวัยแล้วเนาะจะไปบู๊อะไรกันไม่ได้แต่เขาจะให้รับบทประเภทนี้มากกว่า
ค่ะ ค่ะ แล้วอ๋อ
อ๋อแต่ว่า
ครับ
อืม
ถ้าเกิดปัญหาตรงนี้มันเกิดขึ้นกับพี่ปูแล้วพี่ปูมีวิธีการรับมือหรือแก้ไขยังไงอะคะพี่ปู
ค่ะ ใช่ใช่
คืออย่างนี้ครับ เผอิญเราเนี่ยเป็นคนที่เวลาออกกำลังกายหรืออะไรเนี่ยเราก็ชอบที่จะโพสต์โชว์
อ่า
ค่ะ
ว่าเรานี่ยังไหวแ
ค่ะ
อืม
ฮชแท็กเราติดไปเลยว่า60อย่างแจ๋ว
เอ
อ๋อ
คนก็ไปติดตามมาดูว่าเราเนี่ยแต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราห่างหายไป
อ ค่ะ
ค่ะ
ก็มีคนมาถามว่าเป็นน้องที่อยู่ในวงการเนี่ยแหละอ้าวทำไมพี่ช่วงนี้ไม่ออกกำลังกายทำไม
ค่ะ
อ๋อ
มันมีอาการปวดข้อปวดอะไรตามเนี้ย
อ๋อ
ค่ะ
เขาก็เลยให้คำแนะนำมาว่าลองดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดู
ค่ะ
นะครับ
อืม
เพราะว่าเราเนี่ยสูงอายุแล้ว
อืม
น้ำในข้อเราเนี่ยมันอาจจะหดหายไปนะค
อ่า
ค่ะ
รับฉะนั้นเราจะต้องเติมน้ำในข้อของเรา
อืม
ด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับซึ่งเขาแนะนำมาก็คือ
อืม
Fiji collagen ไตรเปปไทด์
อ๋อ
อื
ข้างหน้านี้เลยใช่ไหมคะ
ม
ข้างหน้านี้เลยครับ
อืม
ค่ะ
เอามาให้ลองรับประทานดู
โอ้โหแล้วหลังจากที่ลองไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
มันได้ผลดี
อ่า
นะครับไอ้สิ่งที่เคยเป็นอยู่มันหายไป
อืม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยมั่นใจและกลับมาออกกำลังกายได้มากขึ้น
เฮ้ย
อืม
มันก็เป็นผลดีกับเรา
อ่าแล้วตัวนี้มันพิเศษยังไงบ้างคะ
ค่ะ
Fiji collagen
คืออย่างนี้ลองแล้วรู้เนี่ยยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
ค่ะ
สุดท้ายไปหาข้อมูล
ค่ะ
อ๋อ
มาว่าเขามีอะไรดี
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้รู้ว่าเขาเนี่ยทำจากคอลลาเจนบริสุทธิ์นะครับ
อืม
แล้วก็ได้มาจากประเทศญี่ปุ่น
อ
และที่สำคัญ
อืม
ืม
คือดีที่สุด
อืม
โอ้โห
มันเลยช่วยให้เราเนี่ย มั่นใจในการออกกำลังกายมากขึ้น
ค่ะ
นะยังคงรักษาสภาพร่างกายได้
อืม
ดีจนถึงทุกวันนี้
ค่ะแต่ว่าพูดถึงคอลลาเจน
อืม
ครับ
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยจะไว้ใจมากๆเลยก็คือคอลลาเจนจากประเทศญี่ปุ่นเพราะว่า
ครับ
อืม
เขาใช้แบบคอลลาเจนที่เกรดดีจริงๆ
ใช
อืม่ใช่
อันนี้จึงทำให้พี่ปูรู้สึกเฮ้ยมั่นใจแล้วก็อ๋อขึ้นมาทันทีว่าทำไมอาการกรอบแกรบของพี่ปูถึงได้หายไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับและสำหรับคนที่เริ่มเป็นใหม่ๆมีอาการใหม่ๆเนี่ยผม
อืม
ค่ะ
แนะนำเลยนะ ครั้งหนึ่งเนี่ยสัก2ช้อน
อ๋อ2ช้อนได้เลย
อ๋อ
เพิ่มปริมาณเข้าไปนะพอเริ่มดีขึ้นแล้วปกติแล้วก็ครั้งละช้อนเดียวพอ
ค่ะ แล้วเวลาทานเนี่ยคือก่อนอาหารหรือว่าอะไรยังไงบ้างอะคะ
ตื่นเช้ามาแล้วครับทานได้เลย
อา
อ๋อทานได้เลย
ครับชงง่าย
ค่ะ
เออ
ไม่มีกลิ่น
ค่ะ
อืม
ไม่มีสี
ค่ะ
เรื่องคาวไม่มี
เออ
อ๋อ
น้ำตาลไม่มี
อืม
โอ้โฮ
เหมาะสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนักแล้วก็
อืม
ระวังเรื่องน้ำตาล
อ๋
อื
อันนี้ชงง่าย
อ
ม
ครับผมว่าจะชงกับน้ำเย็น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ชากาแฟหรือน้ำผลไม้ได้ทั้งนั้นครับ
อืม
อุ๊ยแสดงว่าเราเนี่ยสามารถนำไปประกอบอาหารก็ได้
โอ้โฮ
เช่นสมมุติว่าหนูกินแกงจืดเอ้ยหนูอยากจะกินคอลลาเจนด้วยก็เอาคอลลาเจนใส่แกงจืดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอคะ
อืมๆ ผสมได้ใช่ไหมคะ
สุดแท้แต่
อุ
โอ๊๊ยอันนี้ดีดีมากๆ
ย
ครับผม
อาใช
เลย
เพราะว่าเขามี
่
type 2 type 2นี่สำคัญเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
ข้อเรื่องอะไร
อื
อา
และที่สำคัญเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกไว้แล้วว่าอายุพี่เนี่ย61แล้ว
ม
ค่ะ
ค่ะ
สังเกตนะฮะผมเนี่ยมีนะมีงอกมีอะไรแต่นี่ไม่มีการย้อมไม่มีอะไร
ใช่ๆอ๋อ
อ๋อจริงเหรอคะ
ครับผม
อุ๊ย 61มีหงอกแค่นี้ถือว่าน้อยมากเลยนะ
แล้วคือ ผมยังหนาด้วยนะเอาจริง
มีคนถามว่าเอ้ย ไม่ไปทำสีผมทำทำไม
ๆค่ะ
ผมเราอย่างนี้กำลังดีอยู่แล้ว
อุ๊ยถือว่าน้อยมากเพราะคุณพ่อหนูคือเริ่มจะขาวเยอะแล้ว
ครับ <laughs> ตัวนี้มีไทวันด้วย
อ๋อ
ไต้หวันคือยังไงคะ
มันจะ คือช่วยเรื่องผิวพรรณ
อืม
ค่ะ
นะครับหน้าตาเส้นผม
อา
เล็บอะไรเนี่ยมันจะ
อืม
ค่ะ
เป็นผลพลอยได้
แข็งแรงเป็นผลพลอยได้
อ๋
ฉะนั้น
อ๋อ
อ
ใช้ตัวนี้ตัวเดียว
ค่ะ
นะครับได้ทั้งสองอย่าง
คือต้องบอกก่อนว่าปกติไม่ค่อยเห็นผู้ชายที่จะดูแลบำรุงตัวเองสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่าพี่ปูเนี่ยถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ตอนนี้ติดคอลลาเจนไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
<laughs> ครับครับก็ถือว่าต้องยอมเขาละครับตัวนี้
ค่ะ
อ๋อเนา
ค่ะ
นะครับ
ะ
ก็แสดงว่าผลิตภัณฑ์คอลลาเจนที่พี่ปูทานอยู่เนี่ยก็คือช่วยทั้งเรื่องของการไปเพิ่มน้ำให้
อืม
ครับ
กับตามข้อตามกระดูกของเราในส่วนต่างๆของร่างกายแล้ว
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ก็ยังช่วยบำรุงกระดูกเล็บผมฟัน
อืม
โอ้ยถือว่าครบมากเลยนะ
ครบทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างเลย
พี่ปูย้ำอีกทีหนึ่งวิธีการกินกินยังไงคะ
อยากให้ทุกคนลองดูครับผม
อืม
นะครับ ง่ายๆเลยเริ่มจากน้ำเปล่านี่แหละน้ำเย็นเนี่ยตื่นเช้ามาแล้วคุณ
อ๋อ
อืม
ชงได้เลย1ช้อน
ค่ะ
นะครับคนให้ละลายเข้ากันรับรองครับของเราเนี่ยไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มันจะใสบริสุทธิ์นะครับดื่มเข้าไปสดชื่นครับผม
อื
อ๋อเห็นไหมว่าถ้ามันไม่ดีจริงๆเนี่ยพี่ปูไม่ทานแน่นอนเพราะว่าพี่ปูเป็นคนที่ก็ไม่ค่อยมีเวลาแสดงว่าวิธีการทานก็คือง่ายง่ายมากๆอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแอบได้ยินมาว่าพี่ปูมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ดูดีแบบพี่ปูแบบนี้วันนี้มาแล้วนะคะโปรโมชั่นจาก
ม อืม ค่ะ
Fiji collagen ค่ะสำหรับวันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะปกติกระปุกละ540 บาทแต่วันนี้ลดให้พิเศษเลยเหลือเพียง490 บาทเท่านั้นนอกจากนี้นะคะยังมีโปรแบบเป็นเซตให้คุณผู้ชมเลือกสรรอีกด้วยถ้าคุณรับเป็นแบบซื้อ2กระปุกเขาแถมให้เลยนะอีก1กระปุกทันทีเท่านั้นยังไม่พอยังแถมให้อีกค่ะกับแก้วเช็คนะคะในราคาเพียงแค่980 บาทเท่านั้นถือว่าคุ้มมากๆหรือว่าถ้าอยากได้รับเพิ่มมากกว่านี้นะรับไปเลย4กระปุกแถมให้เลยอีก2กระปุกค่ะแล้วก็ยังแถมแก้วเช็คให้อีกเช่นเดียวกันนะคะในราคาเพียงแค่ 1,800 บาทหรือถ้ารับเป็นแบบเซตใหญ่ทานยาวๆไปเลยค่ะ6กระปุกแถมจัดหนักจัดเต็มนะแถมไปเลย3กระปุกแล้วก็ยังแถมให้อีกนะคะกับแก้วเช็คทั้งหมดทั้งมวลนี้ราคาเพียงแค่ 2,450 บาทเท่านั้นสนใจต้องรีบโทรเข้ามาแล้วล่ะค่ะที่เบอร์ 0835669659 ย้ำอีกรอบนะคะ 083-566-9659 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะใครที่อยากจะมีสุขภาพดีนะคะถึงแม้ว่าอายุนั้นนะคะจะเพิ่มมากขึ้นหรือจะน้อยก็แล้วแต่นะคะสุดท้ายเราก็ต้องมาดูแลสุขภาพตัวเองอยู่ดีถูกไหมคะพี่ปู
อืม
ถูกต้องครับ
สุดท้ายอยากจะให้พี่ปูค่ะฝากอะไรถึงแฟนๆที่ติดตามรายการนิดนึงนะคะว่าวิธีการดูแลตัวเองในแบบฉบับของพี่ปูค่ะ
ครับการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ไม่จำเป็นต้องหักโหมจนเกินไปทำตามที่วัยของเราต้องการนะครับที่สำคัญอย่าลืมครับเสริมด้วย Fiji collagen ไตรเปปไทด์ครับ
เอาละค่ะวันนี้นะคะเวลาของเรา3คนหมดลงแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปูมากเลยที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับพวกเราทั้ง3คนรวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะขอบคุณค่
อืมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้ง 3 คนได้หมดเวลาลงแล้วในครั้งหน้า Smart Shopping จะมีสิ่งดีๆอะไรมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ